สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูนะคะ คนลัคนาราศีพฤษภ คุณจะเฮง คุณจะปังในเรื่องอะไรในปี 68 นี้นะคะ คุณจะเฮง คุณจะปังในเรื่องอะไรในปี 68 นี้นะ คนลัคนาราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภานะ สามารถรับฟังรับชมได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ให้เป็นการดูแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับ ทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีพฤษภปี 68 นี้คุณจะดัง คุณจะเฮง คุณจะปังในเรื่องอะไร The Magician แม่หมอชอบนะ The Magician อ่ะ มันหมายความว่า คุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตอะค่ะ มันจะเป็นปาฏิหาริย์ที่เป็นเรื่องราวที่ดีๆนะคะ เป็นเรื่องที่สิ่งดีๆที่จะทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> คำว่าเซอร์ไพรส์นี่คือตอบยากเนาะ จะเรื่องอะไร แต่คุณจะต้องรู้สึก เอ้ย ฉันได้สิ่งเหล่านั้นมาด้วยเหรอ เอ้ย เหมือนกับคุณไปจับฉลากแล้วคุณได้รางวัลที่1มาพร้อมกับรางวัลแจ็คพอตอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณนะ โอ้ย The King of Pentacles เอาไงดี <laughs> เอาไงดี เตรียมรับ ความเป็นมหาเศรษฐีไง แบบไม่คาดคิด แบบปุบปับ แบบไม่คาดฝัน ธุรกิจ ที่คุณลงทุนไป ธุรกิจอะไรก็ตามที่คุณลงทุนไป คุณเป็นคนเก่งเก่งนะ เป็นคนที่มีความสามารถอยู่กับตัวนะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการหาเงิน <laughs> พรสวรรค์ในการหาเงิน ไม่ว่าคุณจะจับธุรกิจตรงไหนน่ะ หรือคุณคิดจะทำธุรกิจเล่นๆก็ตามนะ เชื่อไหมว่ามันจะกลายเป็นเงินก้อนมาหาคุณอะ แล้วธุรกิจของคุณถ้าคุณทำงานนะ คุณจะมีธุรกิจ สาขาแบบเยอะมากอ่ะ อาจจะไปถึงทั่วโลกได้อ่ะ เงินนี่แบบไม่ต้องไปนับเงินในธนาคารนะคะ นับกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ถึงหลักแสนล้านล้านล้านกี่แสนล้านมันได้หมดนะคะ เพราะ King of Pentacles นี่มันรวยชนิดที่ว่า รวยแบบไม่สามารถกำหนดตัวเลขได้ รวยแบบมันไม่มีวันที่จะลงได้ค่ะ รวยแบบเจ้าสัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และถามว่าความมั่งความรวยเนี่ยมันมาแบบปาฏิหาริย์นะ มาแบบไม่คาดคิด ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความสามารถของคุณเอง ส่วนหนึ่งมาจากบุญเก่าของคุณเองนะคะ บุญเก่าที่สั่งสมมาคนมันจะรวยยังไงมันก็คือรวยนะ มันถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องได้ ความมั่งคั่งที่คุณจะต้องเป็นเศรษฐีพูดง่ายๆแหละชะตาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะได้เป็นเศรษฐี2ใบพอแล้วมั้ย <laughs> สั้นๆง่ายๆแค่นี้มันก็เลิศแล้วใช่ปะ อ่ะ The Devil นี่สิมี The Devil มาด้วย ความรวยก็มาพร้อมกับคนอิจฉาก็เป็นเรื่องธรรมดา5ดาบ คนที่โดนพวกคนอิจฉาคนที่โดนกลั่นแกล้งหรือคนที่เล่นคุณไสยมนต์ดำอะไรกับคุณคุณไม่ต้องห่วงนะในปีนี้คุณจะหลุดพ้นจากคนเหล่านี้ศัตรูที่คิดทำร้ายคุณ ศัตรูคนที่ตอแหลคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะคิดไม่ซื่อกับคุณนะเขาจะได้รับความอัปยศ ความอัปยศอดสู ความล้มเหลวความพ่ายแพ้ ด้วยวิบากกรรมของเขาเอง มันเป็นปีที่เหมือนกับว่า ถ้าคุณเป็นคนทำดี เป็นคนมีศีลสั่งสมบุญมาเยอะปีนี้คุณเตรียมรับความเฮงความมั่งคั่ง ความมีชื่อเสียงเรื่องของเงินทองได้เลย แต่ถ้าคุณสร้างกรรมหนักๆคุณก็เตรียมรับวิบากกรรมอะไรประมาณนั้นได้เลยนะคะแต่แม่หมอเชื่อว่าลูกดวงของแม่หมอส่วนใหญ่เป็นคนมีศีลมีธรรมนะคะไม่อย่างนั้นไม่สามารถที่จะจรมาสัมพันธ์กับองค์ของแม่หมอได้เพราะองค์ของแม่หมอมหาเทพทั้งนั้นนะคุณดังนั้นใครที่มาฟังคลิปหรือจรมาเป็นแฟนคลับของแม่หมอได้แม่หมอเชื่อว่าต้องเป็นคนที่มีศีลมีธรรมสูงอยู่แล้วเนาะเป็นคนที่จิตดีคิดดีทำดีอยู่แล้วนะคะดังนั้นนะคุณเตรียมรับความเฮงความปังบวกกับหนึ่งไม้เท้าเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้ จุดประกาย ไอเดียธุรกิจอะไรใหม่ๆที่มันจะทำให้คุณรวยเป็นเศรษฐีได้ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมีเงินหล่นตุบมาหาคุณนะ มันเหมือนกับคุณมีไอเดียปิ๊งจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วคุณไม่คิดว่ามันจะทำได้ดีแต่ทำเสร็จแล้วมันสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณแบบเหลือเชื่อนะคะ เหมือนกับธุรกิจคนขายน้ำอะ ไม่มีใครคิดก่อนในอดีตว่าคนเราจะต้องซื้อน้ำดื่มจริงใช่ป่ะ แต่ไอคนที่มันคิดมันคงจะคิดไปถึงวันข้างหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกวันเนี้ยคนที่ขายน้ำดื่มคนที่เป็นต้นคิดขายน้ำดื่มคุณคิดว่าเขารวยไปถึงไหนละ อย่างเงี้ยคุณจะมีจุดประกายไอเดียความคิด การงานธุรกิจสักตัวหนึ่งที่มันจะสร้างมูลค่าความมั่งคั่งให้กับคุณได้นะ ต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง ส่วนใครที่คิดไม่ดีกับคุณมันจะแพ้ภัยไปเองใครที่ทำคุณไสยมนต์ดำใส่คุณเขาก็จะสะท้อนกลับไปหาเขาเองนะคะคุณจะหลุดพ้นได้5ถ้วย The Chariot The Sun <laughs> King of Pentacles กับ The Sun มานี่ก็สุดยอดแล้วล่ะค่ะเนี่ยค่ะมาถ้าคุณเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากอิทธิพลคุณไสยมนต์ดำนะคุณจะถูก ขจัดออกไปนะพูดง่ายๆคุณอาจจะไปเจอคนเก่งนะคะ The Magician เจอคนเก่งที่เขาปราบอสูรปราบมารพวกนี้ให้คุณได้นะคะถอนของให้คุณได้คุณจะได้เริ่มชีวิตใหม่นะคะคุณมีเกณฑ์จะได้The Sun มาเลย นอกจากโด่งดังไม่พอเนี่ยชื่อเสียงเขาเรียกว่าขจรกระจายไปทั่วโลกอะค่ะ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับ เดี๋ยวนะไพ่มันก็ลื่นๆเนาะ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับ แวดวงการบันเทิง คุณก็เตรียมรับแบบว่าการโกอินเตอร์นะคะความมีชื่อเสียงเด่นดังความมียศศักดิ์สูง ความที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไปอ่ะพูดง่ายๆไม่บอกว่า ถ้าไม่ต้องคนทั้งโลกนะเอาแค่คนในประเทศจะต้องรู้จักคุณแน่ๆล่ะค่ะชื่อเสียงของคุณนะคะทั้งชื่อเสียงทั้งเกียรติยศและทั้งเงินทองที่คุณจะได้มาเหมือนเจ้าสัว CP อย่างเงี้ยใครๆก็รู้จักนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยตรงนี้คุณจะได้มาคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่า เลื่อนยศศักดิ์ อาจจะมีเกณฑ์ไปรับตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะคะ ปรับยศศักดิ์ของตัวเองได้นะคะจากบุคคลธรรมดาอาจจะกลายเป็นคนมียศมีศักดิ์ก็ได้ใครจะไปรู้วันดีคืนดีได้ไปเจอเจ้าชายได้ไปเจอนักธุรกิจที่เด่นดังอะค่ะนำพาให้คุณร่ำรวยนำพาให้คุณมีตำแหน่งที่ดีก็ได้นะคะ แต่ในเรื่องของความรักแม่หมอก็ยังมองไม่เห็นนะคะเห็นแต่ดังปังในเรื่องของธุรกิจ การงานชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองตัวนี้ค่ะที่จะเข้ามาหาคุณเต็มๆนะอีกสัก2ใบละกัน The Death เนี่ยการจบสิ้นซึ่งบาปวิบากกรรม จบซึ่งความทุกข์ระทมขมขื่นจบสิ้นเกี่ยวกับเรื่องคุณไสยคุณพูดผีวิญญาณทั้งหลายหรือคนอิจฉาคนไม่ดีกับคุณจะกระเด็นออกจากคุณไปหมดเลยนะคะพระอาทิตย์เฉิดฉายมาแทนเลยนะคะในชีวิตของคุณนะคะ แม่หมอยังมองไม่เห็นในเรื่องของความรักนะคะไม่ได้ดังไม่ได้ปังในเรื่องของความรักนะเป็นในเรื่องของเฉพาะ มันเหมือนกับว่า คุณอาจจะหลุดพ้นวิบากกรรมในเรื่องของคู่เวรคู่กรรมแล้วก็ได้นะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอแต่รักสามเศร้ารักเวรรักกรรมเนี่ยมันจบแล้วค่ะคุณจะหลุดออกจากวงจรอุบาทตรงนี้ละ ชีวิตคุณเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ดิบได้ดีมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายถิ่นฐานหรือว่าชีวิตได้ดิบได้ดีในต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ปีนี้ของคุณนะอาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนแต่ไปด้วยอาจจะด้วยธุรกิจชื่อเสียงเงินทองอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะและคุณมีเกณฑ์ได้โยกย้ายออกจาก กลุ่มคนที่มันเป็นพวกสีเทาๆกลุ่มคนที่มันจิตไม่ดีกลุ่มคนที่มันมีแต่พวกอสูรมนต์ดำทั้งหลายแหละคุณจะได้จบวิบากกรรมจากตรงนี้รวมถึงคู่กรรมของคุณได้หลุดพ้นนะคะในปีนี้เตรียมรับความเฮงความปังในเรื่องของเงินทองธุรกิจชื่อเสียงเกียรติยศกันดีกว่านะ โอเคค่ะ ก็ยินดีกับคุณล่วงหน้านะคะล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่นะต้องบอกว่าความเฮงความปังอ่ะความร่ำรวยมั่งคั่งชื่อเสียงมันมาจากความสามารถเฉพาะบุคคล เฉพาะตัวของคุณเองเลยนะคะ เป็นยูทูบเบอร์ก็ยูทูบเบอร์ที่ร่ำรวยและโคตรจะดังอ่ะ <laughs> บอกตามนี้แหละค่ะ โอเคนะคะ ก็ยินดีกับคุณล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ